อับดุลกาดีอันซารีเจ้าของธุรกิจร้านตัดเย็บที่ดำเนินกิจการมาแล้วราว สี่ ปี เผยว่าแผนพัฒนามูลค่า สามพัน ล้านดอลลาร์ที่จะกวาดล้างชุมชนแออัดและสร้างอาคารทันสมัยทำให้เขารู้สึกวิตกต่ออนาคตของธุรกิจที่มีอยู่
हम लोग का कारखाना बंद हो जाएगा ना।
กาดีอันซารีกล่าวว่าร้านของเขาที่นี่ต้องปิดตัวลงแล้ว ตึกต่างๆจะถูกสร้างขึ้นมา ตัวของเขาไม่รู้ว่าจะมีที่สำหรับทำกินต่อไปหรือไม่ ภาครัฐได้ลงนามทำสัญญากับกลุ่มบริษัทอาดานีกรุ๊ปเพื่อที่จะปรับปรุงพื้นที่ราว หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ไร่ของเมืองธารวีใจกลางนครมุมไบอันเป็นที่อยู่ของชุมชนแออัดที่มีประชากรนับล้านอาศัยอยู่ โดยวางแผนที่จะสร้างอาคารสำหรับที่พักอาศัยรวมไปถึงอาคารพาณิชย์ในบริเวณดังกล่าว
हमारे डैडी, हमारे पर डैडी।
ปราโมทคาเดชาวเมืองธารวีที่ครอบครัวอาศัยอยู่ตรงนี้มาหลายรุ่นคาเดบอกว่าทั้งรุ่นพ่อรุ่นปู่ต่างอาศัยอยู่ที่นี่ อย่างน้อยเด็กรุ่นถัดไปจะได้อาศัยอยู่ในตึก ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาหลายคนต่างใฝ่ฝัน แต่บางคนกลับแสดงความกังวลว่าการเปลี่ยนแปลงเมืองธารวีครั้งนี้จะทำให้ผู้คนต้องสูญเสียการดำรงชีพอย่างที่เคยเป็นมา แหล่งผลิตสินค้าจำนวนหลายร้อยแห่งที่ตั้งตามตรอก ซึ่งผลิตทั้งกระเป๋าหนังและเครื่องปั้นดินเผามาเป็นระยะเวลานานนับทศวรรษแหล่งผลิตเหล่านี้เป็นธุรกิจนอกระบบที่คาดว่าผลิตสินค้าที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจราว หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์
अभी इतनी उम्र में कोई रखेगा भी नहीं काम पर।
จายาบีฮาน เจ้าของร้านเครื่องปั้นดินเผาในชุมชนดังกล่าว กังวลอย่างมากต่อการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น ธุรกิจที่เลี้ยงครอบครัวต้องถูกปิดลง เธอเผยว่าไม่มีใครจะมาจ้างงานคนที่มีอายุอย่างเธอ เราเป็นคนที่ไม่ได้เล่าเรียนมา และคนที่มีการศึกษาเท่านั้นถึงจะมีงานทำเมคากุปตาเจ้าของธุรกิจเว็บไซต์ ทารวีมาร์เก็ต ดอท คอม ว่าจ้างแรงงานเพื่อผลิตสินค้าจากชุมชนแออัด ให้ข้อมูลว่าคนที่นี่ทำงานเพื่อแค่เอาชีวิตรอด ไม่ได้มีความเจริญมากขึ้น เพราะเป็นงานที่มีผลกำไรน้อยมาก
People over here work to survive, you know, the, uh, they're not really thriving. Uh, it is because
กุป ตามั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงของเมืองธารวีจะมาพร้อมกับการดูแลด้านธุรกิจของคนในชุมชน
you cannot take one million people out of
เธอมองว่าเราไม่สามารถบอกให้คนจำนวนนับล้านออกจากพื้นที่เพื่อไปหางานทำที่อื่น อย่างไรก็ดีโครงการนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และมันไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนบนโลกใบนี้ ตามรายงานระบุว่ายังไม่มีการเข้าไปเจรจากับผู้คนในชุมชน
हर घर के ऊपर एक कारखाना है,
สัจวันมารุติคัมบลีช่างงาน
तो वो हिसाब से कुछ ना कुछ
หนังบอกว่า
होना
ชั้นบนของบ้านทุกหลังในชุมชนนี้คือพื้นที่ทำงาน ทางผู้พัฒนาโครงการควรที่จะดูแลทั้งในเรื่องที่อยู่อาศัยและแหล่งทำมาหากิน
और सब कुछ हो।
ประเด็นความกังวลทั้งหมดที่เกิดขึ้นต่อชาวชุมชนเมืองธารวีเป็นสิ่งที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน อย่างไรก็ดีนะครับมีการมองในแง่ดีว่าการพัฒนาครั้งนี้จะมาช่วยชุบชีวิต ปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของผู้คนนับล้านให้ดีขึ้น ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน